พระพรหมกวี เจ้าคณะภาค 13 เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ และพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูป การเปิดงานตักบาตรเทโว ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา เป็นประธาน ในพิธีกล่าวเปิดงานประเพณีเทโวโรหณะ เมื่อกล่าวเสร็จแล้ว ขบวน นะครับ เทวดา ท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรสงฆ์ นำกล่าวคำบูชา พิธีกรสงฆ์ นำกล่าวคำถวายสังฆทาน กล่าวคำ
ข้างเวทีอย่างนี้เพื่อ จะได้ร่วมกระทำพิธีเปิดพร้อมกับทางท่านประธานในพิธี นะครับท่านทรงพลใจกริ่มท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ มาที่บริเวณ เวทีกลางนะครับ
ประกอบด้วย สวรรคโลก มนุษยโลก ของเหล่านางฟ้า เทพบุตร เทพธิดาในแดนสวรรค์
ความเคารพอย่างสูงครับ ขอเจริญพรท่าน กรุงสักสินี หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรง เสด็จนิวัต ยังมนุษยโลก ที่ดีไว้ในจอ บันทึกความดีไว้ในไดอารี่ชีวิตว่าครั้งหนึ่ง คุณ ทำความดีร่วมกัน ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้ทำมา ได้ทำอยู่หวังตลอดไป ขอให้ประเทศไทยของเรา ร่มเย็นเป็นสุข
งานนี้นะครับโดยมีพระเดชพระคุณหล ท่านพระครูสิริพัฒนนิเทศ ดร.รองเจ้าคณะนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อทุกคนเป็นเจ้าภาพก็ต้องมีความรับผิด
ใส่บาตรจากพระคุณเจ้าวาดนะคะ ตอนนี้ขบวนของเทวดาพระพรหมพระอินทร์แล้วก็นางฟ้าเนี่ยกำลังเคลื่อนลงมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 และก็จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้คือวันที่ 11 นะคะ หลักๆแล้วนะคะวัตถุประสงค์ของการ โดยนะคะนางสาวอ้อมอารีที่วาสีนายอำเภอแสนในและนางสาวอภิญญาเพียรภูเขา เรียนสหสถานศึกษาโรงเรียนวัดเวรุวันขบวนเปรตจากเทศบาลตำบลนิคมและหุ่นเปรตจากโรงเรียน
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
พระพุทธเจ้านะครับนางฟ้าเทวดาพระพรหมนะครับ กำลังเคลื่อน
ดอกไม้นี่ต้องใส่ตังค์ได้ด้วยป่ะ
บันไดสวรรค์นะครับตรงที่เป็น
น้องสี
บันไดพญานาค
ให้โครงการเยอะๆนะ
ราชทั้งสององค์
อยู่ในมือของท่านแล้วนี่มาอยู่บนเวทีแล้วนะคะขอให้ท่านเดินทางมารับด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้นะครับเป็นการพลัดหลงนะครับ
ก็ถือว่ากิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับเย็นก็มีวีรพงษ์วงศิลป์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอะไรต่อไปครับกิจกรรมที่จะการแสดงครับผม
เอาละค่ะช่วงเวลาต่อจากนี้อะไรนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ
ครับมอบเวทีนี้ให้กับทีม
เย้ย กาฬสินธุ์นี้ดินดำน้ำสูง